เวลา 8 โมงเช้า นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 7 3. ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ 1 คือการปฏิบัติการห้องแล็บ 2. การตรวจสถานที่เกิดเหตุ และ 3. งานธุรการค่ะ 1. วิธีนินไฮดรินนะคะ จะใช้ฉีดพ่นสารลงบนวัตถุพยานพื้นผิวกึ่งรูพรุน และปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 24-48 ชั่วโมง หรือใช้เตารีดช่วยเร่งความร้อนค่ะ เช่น ธนบัตร 1 ฉบับและกระดาษ พบว่านะคะเกิดลายนิ้วมือสีม่วงอมชมพู แต่ไม่สามารถใช้ในการระบุตัวบุคคลได้ค่ะ กล้องโพลีไลท์นะคะ จะถ่ายแสงขาวและแสง UV ที่ความยาวคลื่น 365 นาโนเมตร เช่นในคดีข่มขืนนะคะ จะตรวจหาคราบสีขาวหรือคราบอสุจิ วิธี Black Powder และ Magnetic Powder ใช้ปัดวัตถุพยานบนพื้นผิวไม่มีรูพรุน และผงฝุ่นแม่เหล็กใช้กับวัตถุพยานบนพื้นผิวมีรูพรุน ซูเปอร์กลูแบบระบบเปิด ไม่สามารถควบคุมความชื้นและอุณหภูมิได้ ในช่วงเวลาการทดสอบดังกล่าว 10 นาทีเห็นลายนิ้วมือชัดที่สุด 2. การตรวจสถานที่เกิดเหตุ คดีลักทรัพย์จะต้องถามพฤติการณ์ วันเวลาเข้าออกของผู้เสียหาย เบาะแสคนร้ายจากกล้อง CCTV ถ่ายภาพระยะไกลกลางใกล้และใกล้แบบมีสเกล วางแผ่นป้ายหมายเลข และวาดแผนผัง รวมทั้งถามทรัพย์สินที่เสียหายหรือคาดว่าคนร้ายจับนำมาปัดผงฝุ่นหรือตรวจเก็บ DNA ตามสมควร เช่น ขวดน้ำนะคะ จะทำการเก็บ DNA ที่ปากขวด ถัดมานะคะคือคดีจราจร จดรายละเอียดเลขทะเบียนรถ ยี่ห้อ เปรียบเทียบร่องรอยการเฉี่ยวชน ขูดถลอก และการแลกเปลี่ยนชิ้นสีของรถคู่กรณี และทิศทางการชน ถ่ายภาพ ซ้าย ขวา หน้าหลัง และวางสเกลวัดระยะ คดีเพลิงไหม้ จะต้องทราบพฤติการณ์การใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะนั้น วันเวลาเข้าออก เหตุเกิดเวลาใด หาจุดต้นเพลิง ความเสียหายลุกลามยังไง วาดแผนผัง ซึ่งจากภาพที่ 3 นะคะ พบว่าเสาเหล็กของบ้านเอียงเข้าหาจุดต้นเพลิง คือในขณะนั้นนะคะ ผู้เสียหายได้มีการเสียบปลั๊กเอาไว้ ถ่ายภาพนะคะ และเก็บวัตถุพยาน เช่น arc spark ซึ่งเป็นสาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร และ 4 คดีชีวิต จะถ่ายภาพระยะไกลกลางใกล้และใกล้แบบมีสเกลในบริเวณที่พบวัตถุพยาน ตรวจดูความเสียหาย ตรวจเก็บ DNA หรือชีววัตถุ หากพบผู้ต้องสงสัย ตรวจเก็บ DNA บริเวณเยื่อบุกระพุ้งแก้ม 3. งานธุรการ เป็นงานส่งมอบรายงานการพิสูจน์และวัตถุพยาน แก่พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี ซึ่งต้องเซ็นรับรองและตรวจสอบวัตถุพยานหรือ Chain of Custody ปัญหาที่พบจากห้องปฏิบัติการนะคะ นินไฮดริน ทดสอบกับธนบัตรและซองจดหมายนะคะ จะต้องใช้เวลานาน ซึ่งผลที่ได้ไม่สามารถใช้ระบุตัวบุคคลได้ เนื่องจากจุดลักษณะสำคัญพิเศษไม่ชัดเจนค่ะ ซูเปอร์กลูแบบเคลื่อนที่นะคะ ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้ค่ะ ปัญหาที่พบจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุนะคะ คดีลักทรัพย์ ผู้เสียหายมีการสัมผัสหรือเคลื่อนย้ายวัตถุพยานค่ะ ข้อเสนอแนะสำหรับนักศึกษานะคะ 1. ยื่นฝึกในระยะเวลาที่กำหนด 2. ควรยึดระยะเวลาในการฝึกให้นานขึ้น 3. ควรเตรียมตัวในเรื่องของสุขภาพและความรู้ ให้พร้อมสำหรับการทำงาน และ 4. กลุ่มงานนี้นะคะมีความลำบากจึงต้องใช้ความอดทนค่ะ ในช่วงการฝึกงานนะคะ มีนักศึกษาจากศิลปากรมา 5 คน จึงได้แบ่งเวรหลักและเวรสำรองอย่างละ 2 คน อีก 2 คนจะทำในส่วนงานธุรการค่ะ หลังจากฝึกงานเสร็จใน 1 วันจะเลิกที่เวลา 4:30 ค่ะ